ดีค่ะในวันนี้อยู่กับช่อง warattaya kitchaTV เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูของเก่าที่เราเคยเล่นที่พาร์ทหน้าไปแล้วนะคะ มาดูอันแรกกันเลย อันนี้น่าจะยังไม่เคยรีวิวนะ นี่ก็คือแบบที่เก็บของเราเก็บของทั้งหมด เป็นพวก นี้ของพี่ชายนะ เอาเก็บมาไว้เฉยๆ เพราะพี่ไม่เก็บ เดี๋ยวมันหายพี่ก็บ่น อันนี้ก็ของเรานะ ใช้ที่โรงเรียนอยู่ นี่สองอันซื้อไม่ได้ซื้อโรงเรียนเดียวกันคนละโรงเรียนนะ เนี่ยอันเนี้ยสองเนี้ยแหละคนละโรงเรียน อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บยางนะ ที่เคยคุ้นเคยแต่ว่าเอาออกแล้วนะพอดีว่ามันรก พอดีว่าแบบรกมากเลยห้องนั่นอะ แบบรกมากอะเอ๊ะก็ยางสีดำยางสีแดงอะไรทั่วไปนะ แบบชีตต่างๆไม่ค่อยได้เห็นหน้านี่ก็จะเป็นเงินคูปองที่โรงเรียนนะ ครูจะให้แลกตลอดเลย เพราะว่าแบบ ที่ครอบอันเนี้ยไว้เพราะว่าอาจจะไม่มีใครแกล้งฉีกหรือว่า ป้องกันเชื้อโรคได้ก็ เราลืมแลกนะคะแต่หยุดแล้วแหละโรงเรียนก็น่าจะหยุดแล้วอันนี้เป็นกิฟสีชมพู3อัน ตรงนี้ก็จะเป็นลิปสติก เพื่อน ที่โรงเรียนเอามาให้นะ ว่าแบบเพื่อนซื้อมาเยอะมากซื้อมาทำไมลิปสติกเด็ก นี่อันนี้สีไม่เหมือนกันนะทุกคน บางคนได้สีชมพูบางคนได้สีแดง เนี่ยไม่เหมือนกัน <laughs> ดูนี่เดี๋ยวให้ดู เนี่ยอันนี้อ่อนกว่าอันนี้เข้มกว่าเห็นไหมอันนี้เข้มกว่าอันนี้อ่อนกว่า เก็บโคตรยากเลยที่มันแค่ แล้วก็มีเป็นพวกสติกเกอร์โปเกมอนเนี่ย ตรงเนี้ย แต่ว่าไม่รีวิวแล้วกัน โอ้โหมันเก็บยากมากมันก็เป็นกิฟ สีม่วงกิฟสีฟ้า กิฟ น้องโพนี่นะ ก็จะเป็นนาฬิกาแต่ว่าตอนนี้นาฬิกาไอโมหายไปไหนก็ไม่รู้ นี่คือ ทุกคนถ้าจัดบ้านใหม่อ่ะอย่าลืมแยกของจิ๋วด้วยนะเดี๋ยวหาไม่เจอคือ เป็นกล่องนาฬิกาพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอาใส่นาฬิกาไว้ทั้งอันเลยอะอะไรเรามีนาฬิกาอันไหนก็เอาใส่เลย เนี่ยทุกคนดูมันอันเนี้ยมันแบบเหลือแค่อันเดียวแล้วอะโอ้ยไม่ติดไฟหรอกเฮ้ย แป๊บนึงทุกคน เดี๋ยว โอ้ย ไม่ติดทุกคน เป็นไรอะ โอ๊ยไม่ติด ไฟไม่ติดเสียเวลาทำเถอะ ในนี้ก็จะมีเป็น เอาไว้ทำบัตรประชาชน เอ้ย บัตรนักเรียนนะ เรามีแล้วบัตรนักเรียนอันนึงอ่ะ นี่เป็นอย่างนี้เลย อันนี้ตัวหายากเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำนะเนี่ย ก็ปากกาเมจิไว้ทำ แล้วก็ กิ๊บหนีบกระดาษจิ๋ว เอ้ยไม่ใช่แบบเป็นที่หนีบแฟ้มเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ยกล้องพัง นี่เป็น รูปหัวใจนะ ทำเอง โอ้ย แป๊บนึงขอเอาเข้าก่อน เอาเข้าไม่ได้ทุกคน มาแค่นี้แล้วกัน จะไม่ได้แล้วทำยังไง เก็บก่อน โอเคก็จะได้เป็นประมาณนี้เนอะ ไปดูอันอื่นต่อ นี่กล่องโนบิโน่ เนี่ยเป็นพวกโนบิโน่ทั้งหมดเลย อันเนี้ยเป็นกล่องเอาไว้เล่นไอศครีมนะ มันเก็บโดมิโน่ไว้ เพราะโนบิโน่คือไอศครีม นี่น้องถั่วดำของเรา น้องถั่วดำ น้องถั่วดำ เพราะว่าตาแบบดำมากแล้วแบบน้องดูแบบหน้าน้องดูแบบเทพอะแบบเท่ๆอะ ต่อไป เป็นเอานี้ก่อน หมี น้องลิซ่า นี่กับ นี่อันนี้ที่หูอยู่ด้วย อันนี้เป็นกล่องดินสอเก่าเพื่อนน่ะเอาไปเล่นเป็นปืนนะ แล้วมันก็แบบพังอ่ะไอ้ตรงเนี้ย มันจะกลับเข้าไม่ได้เลยเห็นไหม เนี่ยมันก็จะเปิดค้างงี้ไปเลย อันนี้เนี่ยเปิดได้นะ3ช่อง นี่เป็นอย่างนี้ อันเนี้ยปุ่มเนี้ยเอาไว้เปิดตรงเนี้ยทุกคน ปุ่มเนี้ยเอาไว้เปิดตรงเนี้ยแต่ปุ่มเนี้ยมันเอาไว้เด้งอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ เปิดปุ่มเนี้ยนี่ออกมาเดี๋ยวนี่ดูนะ นี่ อะไรก็ไม่รู้ องศาอะไรของมัน ที่จริงมันมีน้ำนะแล้วมันก็จะวนไปเรื่อยๆมันเป็นทิศ เราไม่รู้จักคำว่าภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คือแบบ ยางลบข้างในอ่ะเนี่ยแม่ตอนนั้นมันมียางลบอยู่ข้างในแต่มันเปิดไม่ออก มันพังอ่ะเพื่อนเล่นของเกดอ่ะ ยางลบเกดทำพังอีก นี่มันเขียนว่าเปิดไม่ได้ มียางลบอยู่ คือมันมียางลบอยู่ นี่ก็เป็นชื่อเรา อะด้านหลังเปิดได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ โอ้โห ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็น ที่เก็บของอันเนี้ย เป็นเราเปลี่ยนเป็นที่เครื่องบินแล้ว อันนี้ก็จะเป็นที่วางของกระเป๋าสัมภาระ เล็กๆเนี่ย เปิดได้ อุ๊ยเจ็บที เปิดปุ่มนี้นะ ที่จริงมันมีฝาปิดแต่ว่า มันหายไปไหนก็นี่ก็จะเป็นเขียนไว้มีของอยู่ด้วย เขียนว่า ชื่อเกต เพื่อนซีแบมเชฟ ฟันขาวที่สุด นี่ อะไรวะ ฐานะพอมี อะไรอะ เก่งมาก อันนี้เขียนว่าบัตรนักเรียน เนี่ยมันจะใส่ตรงเนี้ยมันใส่ไม่เข้ามันต้องตัด กรรไกรอยู่ไหนอะโอ้ค่อยทำแล้วกันขี้เกียจ เป็นบัตรนักเรียน นี่เกต อายุ9 ขวบนิสัยน่ารักเก่งตลก อะไรวะ อะไรเนี่ย สอบเหรอ คืออะไรอ่ะ สวบอะไรอ่ะอ่านไม่ออก ใจดี ก็เสริม ที่ บัตรนักเรียน น่ารักอันนี้ก็จะเป็นรูปโถนะอันนี้แบบเป็นบัตรธรรมดา แม่โทร 08127799 ที่เขียนชื่อเกตด้วยมันก็จะเป็นที่วาง ที่เป็น ไว้เก็บสัมภาระจิ๋วๆอันนี้ก็จะ เป็นความรัก รักป้าแม่ กับแม่ที่สุดเลิศ มีเพื่อนซี เชฟ แบมเชฟ รัก เรารักนี่ เพื่อนเพื่อนรักนี่เพราะนี่ใจดี นี่สารกิจนะคะล่ะ นี่ อันเนี้ยไว้เขียนชื่อเราเขียนไปแล้ว แต่มันให้เขียนอย่างอื่นอีกตลอดไม่ออก นี่เป็นปกติเนี่ยเป็นที่นั่งได้ถ้ามันยืดออกมาเป็นอย่างนี้ นี่แล้วก็กล่องสีชมพู บางอันน่าจะเห็นตอนถ่ายคลิปอื่นไปแล้ว อุ๊ย เอ๊ะ ปลิวหมดเลยอ่ะ ปลิวหมดเลย ไปเก็บก่อน เอ้ย เอาไปตรงนี้ มีตัวละครกระดาษสามตัวนะ เฮ้ย กี่ตัววะ สี่ ลอล่าน่าจะคุ้นเคยแล้ว คนแก่สเตฟฟี่ แล้วก็น้องเรนโบว์ พูดมากเจ็บคออ่ะ เนี่ยก็รู้กันแล้วเนี่ย เจ้ากุ๊ก แม่ค้ากุ๊กไก่เนี่ย น่าจะเคยดูตอนนั้นไปแล้วเลย อันนี้เป็นสมุดใหม่ที่ไม่ได้ตัด เนี่ย เขียนอะไรวะ ไม่ออก โอเค เดี๋ยวเราไปตัดต่อที่ของอื่นกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บของกระดาษก่อนนะ แป๊บนึง อันนี้เลย ก็แบบบางคนน่าจะเห็นจากคลิปนั้นไปแล้ว อันนี้ก็กระเป๋าตังค์จำได้ไหม กระเป๋าตังค์ถ้าใครดูคลิปเนี่ยก็จะรู้นะว่ามีอะไรบ้าง โอ๊ย อะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ๊ย มันติด โอ๊ย ไม่ใช่ ผิดด้าน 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 นี่ที่มันมีเงินอยู่ข้างในอะ โอ้ พังหมดเลยเนี่ย นี่ คุ้นเคยแหละ อันนี้ก็เป็นน้ำ อันนี้ก็เป็นเล่นเลย เป็นพวกบัวนี่ ต่อไป